ก็กระบวนการต่อไปเป็นเรื่องของการขายสินค้าหรือบริการนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องของการขายทรัพย์สินด้วยนะครับ ที่เกี่ยวข้องมาดูที่ขายนะครับ ขายก็จะมีการรับเงินมัดจำก็คือขายสินค้าให้ลูกค้าลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วก็รับเงินมัดจำเมื่อเราส่งสินค้าไปให้ลูกค้าแล้วก็กลายเป็นขายแล้วก็ส่งสินค้า แต่เมื่อส่งสินค้าไปแล้วปรากฏว่าสินค้าเกิดการแตกหักเสียหายหรือชำรุดอย่างเงี้ยเขาก็ส่งคืนมาแล้วก็จะบันทึกกันที่รับคืนเรามาดูต่อเนื่องนะครับ ไปที่การเงินนะครับ ไปที่ลูกหนี้ ตอนนี้บางครั้งเนี่ยเราขายเขาในราคา 11 บาท แต่เราเปิดแบ่งกับสีไป 10 บาทนะอีกบาทหนึ่งก็จะกลายเป็นตั้งหนี้ทับลูกหนี้ก็คือใบเพิ่มหนี้นั่นเอง แต่ถ้าเราขายเขาในราคา 10 บาท แต่เราเปิดแบ่งสีไป 11 บาทอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องลดหนี้นะครับ ตรงนี้การรับชำระหนี้นะครับ ก็ต่อเมื่อเรามีการได้รับเงินมาแล้วนะครับ เราก็จะมาบันทึกรับชำระหนี้